นะมี มอลสตรอเบอรี่โปรตีนโกโก้กาแฟพี่ตุ๊กฉีกมา อ่ะสินค้าใหม่ตัวนี้หนูเปิดขายไลฟ์แรกค่ะ เอาซองใหม่มา เดี๋ยวให้ชาวซุปเปอร์ วี ไอพี
โอ้โห
นะคะได้
หอมมาก
ฉีกคนละซองเลยค่ะ
อ่ะ
มีช้อนแถมด้วยค่ะ
มีช้อนด้วยโอ้โหมีช้อน
ฉีกนะจะเป็นซองซิปแบบนี้ค่ะอร่อยมากคือหนู test มาสามเดือนค่ะหนูปั่นนะคะหนูปั่นโปรตีนหนึ่งแล้วก็หนูตักใส่หนึ่งช้อนหนู test ด้วยตัวเองนะถ้าหนูกินเที่ยงหนูจะหิวบ่ายสาม
โอ้โหแต่หอมมากหอมมากค่ะแม่วันนั้นได้ตัว
อิ่มนาน
test ไปตัว test เนี่ยอร่อยมาก
มันจะแบบว่า
คือกินเปล่าก็ได้
กินทำให้ทุกอย่างในชีวิตกินง่ายขึ้นอ่ะ
ใช่
แล้วไปใส่ยำใส่อะไรได้หมดนะ
มันมันพิเศษต้องใส่ยำได้นี่แหละแม่
ใส่ได้ทุกอย่าง ใส่อาหารเสริมทุกตัวได้ที่คุณทานใส่นมที่คุณทานใส่ได้หมดมันจะช่วยเร่งระบบการเผาผลาญใครระบบเผาผลาญเสียนะตัวนี้ดีมากใส่ช้อนอย่างนี้นะคะ
อันนี้กับกาแฟนะ
กาแฟค่ะ
โอ้โห
เขาว่าอ๋อกินได้ทุกรสเลยเหรอ
กินได้ทุกอย่างกินกับนมที่บ้านก็ได้กินกับน้ำผลไม้ที่บ้านก็ได้กินได้หมด
อันนี้โกโก้
นี่โกโก้
กาแฟ
คือลูกค้าหนูส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงคุณแม่หลังคลอด คนที่ให้นมลูกพุงใหญ่พุงยานพุงเหี่ยว เกิดจากระบบการเผาผลาญเสีย และที่สำคัญนะตัวนี้มันทานได้ทั้งหมดทุกเพศทุกวัยเด็กทานได้สี่ห้าขวบอะไรทานได้หมดค่ะ
ผมได้ข่าวว่าตอนนี้มันช่วยเพิ่มน้ำนมให้ด้วย
ช่วยหลายอย่างค่ะช่วยหนูบอกคำเดียวว่าดีมากหนูผลิตสินค้ามานิ้วทานอะไรทานได้หมดค่ะ มีอะไรบ้างที่หนูทำมาไม่อร่อย ถ้าลูกค้ากินแล้วแม่ไม่เห็นดีเหมือนที่โฆษณาเลยลูกค้าเม้นหน้าไลฟ์ได้เลยค่ะไลฟ์หน้าหนูยอมให้ลูกค้าด่าประจานหน้าไลฟ์เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวหนูจะให้ พี่เคยชิมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนเคยกินแล้วหนูจะไม่ให้กินพี่เคยทานยังคะ
นี่ไงโบไงโบ
มานี่
แม่
อ่ะพี่พี่ใส่ใส่แว่นมานี่ค่ะ
เอามาค่ะ
อ่ะพี่ถอดแมสให้หนูหน่อยคุณพี่เข้ามาในกล้องเลยค่ะ
อ่าไปเลยค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรคะซูมมาหน่อยค่ะ
ชื่อปอค่ะ
พี่ปอ
ค่ะ
หนูอยากให้พี่ปอพี่ปอไม่เคยทานเลยนะตอนนี้โอเคหนูจะให้พี่ปอชิมว่าแต่โปรตีนรสมอปั่นคู่มะพร้าวสกัดของหนู
ค่ะ
ที่นำเข้าจากไต้หวัน อ่ะชิมก่อน กระเป๋าเคยกินยัง
ไม่กินแล้ว
เออกินแล้วไม่ต้องกินปาเบียเคยกินยัง
อร่อย
นัวขึ้นกว่าเดิมเนาะ
อร่อยไหม
เพราะว่าปกติกินโปรตีนมอลแล้วยังไม่เคยกินยัง
ไม่เคยกินนี่
ยังไง
ผมไม่เคยกิน ผมอ่ะกินเป็นแบบไม่ใส่น้ำอะไรด้วย
กินเปล่าๆอะเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะ
อ๋อ
กรอกใส่ปาก
ลองชิม
อร่อย
อ่ะแล้วถ้ารสสตรอเบอรี่เดี๋ยวตาชิมสตรอเบอรี่ อร่อย
อร่อย
ใช่อันเนี้ยนัว
อร่อย
อร่อย
เลย
แม่อร่อย
มาก
อร่อยอร่อยนัวเลยค่ะ
มาก อร่อยมากแม่จริง ๆ อร่อยแบบอร่อยเลย วันนั้นได้ไปซองเดียว
ใช่
อยากจะได้เพิ่มเลยคืออร่อยจริง
ไทรอยด์เป็นพิษทานได้ไหมหนูเป็นเนื้องอกไทรอยด์ด้านซ้ายและด้านขวาผ่าด้านขวาแล้วเหลือด้านซ้ายที่ต้องผ่าตัดหนูเป็นตั้งแต่เด็ก เพิ่งเห็นแก้วปั่นแบบนี้ไปเอาแก้วปั่นมาแถมลูกค้าห้าสิบลังทุกท่านเลย
โอ้โห
แถมทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์วันนี้ห้าสิบลัง
โอ
จริง
ข้อดูนมหน่อย